องค์พระธาตุดอยตุง ด้วยแรงแห่งความศรัทธา พระครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้ใช้เส้นทางแห่งนี้เป็นทางเดินขึ้นองค์พระธาตุดอยตุง และคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงราย ได้ยึดถือเป็นประเพณีการเดินจาริกแสวงบุญสืบต่อมาเป็นเวลาช้านาน โดยกำหนดจัดในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ หรือเดือน หก เหนือของทุกปี เป็นวันจาริกแสวงบุญตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัย และวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ หรือเดือน หก เหนือของทุกปี เป็นวันนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุง สำหรับปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดเชียงราย ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย จัดพิธีเดินจาริกแสวงบุญตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัย ขึ้นนมัสการพระธาตุดอยตุง ณ บริเวณวัดศาลาเชิงดอย ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สายแห่งนี้ โดยได้นิมนต์คณะพระสงฆ์และศรัทธาพุทธศาสนิกชน ส่วนราชการในจังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง เด็กนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดพิธีปล่อยขบวนการเดินจาริกแสวงบุญ และกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระพุทธิยานมุนี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระเถรานุเถระเจริญชัยมงคลคาถา ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ประธานในพิธีและฆราวาสผู้ร่วมกิจกรรม เดินจาริกแสวงบุญ เตียวขึ้นดอย กวยหอยคูบา ไหว้สาพระธาตุดอยตุง งานประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้า ปีสืบมา หกเป่งล่องฟ้า ไหว้สา พระธาตุดอยตุงตามลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ